วันนี้เราจะมา UNBOX ไมค์บลูทูธสำหรับไลฟ์สดและถ่ายคลิปวิดีโอ รุ่นนี้ราคาไม่แรงเลย แค่หลักร้อย ยี่ห้อ T N W A หนึ่งหนึ่ง มีให้เลือกสองสี สีขาวและสีดำ วันนี้ธิดาเลือกเป็นสีขาวมาค่ะ T N W A หนึ่งหนึ่ง ประกอบด้วยไมค์สองตัว ตัวรับสัญญาณมีมาให้ถึงสองหัว ใช้ได้ทั้งแบบ Lightning และ Type C อุปกรณ์ทั้งหมดจะถูกใส่มาในตัวเคสที่สามารถเสียบชาร์จได้ในตัว ตามมาด้วยอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่น ตัวบังลม ให้มาสองอันเท่ากับจำนวนไมค์เลยนะคะ มีสายชาร์จ Type C มาให้ด้วย และหูฟังที่ใช้ฟังตอนที่เราทำการบันทึกเสียง ที่ชาร์จเป็นแบบ Type C และเสียงที่บรรยายอยู่นี้ก็ใช้ไมค์ T N W A หนึ่งหนึ่ง